ของโปรดเนาะ เอาไปล่อใส่ดังมึงใส่ดังมึงใส่ดังมึง
หวานหวานไม่
ชอบนะครับของมัน
เพื่อนว่า สาคือเก่า
กินไปเล่นไปเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ เป็นข้าวโพดบ้านแม่ไทยนะครับที่ออเดอร์มาก็ต้มให้น้องๆนะครับ น้องฟางน้องฟางน้องดาว ยังไปกินจากปากก่อนด้วยครับ
สวัสดีแม่ FC ทั้ง390ท่านนะคะ สวัสดีค่ะน้องโมสุภาลา
เขาเริ่มขึ้นไม่หิว ครับหลายๆไม่กี่วันลดลงนะ
มีความสุขก่อนนอนนะคะ ทำงานมาเครียดๆนะคะมาดูดูไร้น้องดาวแล้ว
ไป พี่น้อย
พี่หน่อยถือให้เดือน
หวังว่าแม่
ไปช่วยเราต้องเขาดูไปช่วยเราต้อง
ไหนได้กินข้าวแล้วครับ
เดินหา
ปลาไหลปลาไหล
ว่างไว้นี่ไรพี่หน่อยยกไป
ไม่ใช่
ยกไปเดี๋ยวเอาไปหนากองก่อน
มาไล่มาไล่
ไป เอาอีกแล้ว ไป นี่ ดูหน้ากล้องก่อนนะ
นี่นะข้าวโพดที่เราได้มาจากบ้าน ชายเลิฟนะคะ ก็จะแบ่งให้เป็น3ตะกร้านะคะแม่แป้งพี่เดือนแล้วก็น้องดาวนะคะ พี่น้อย ลองไม่แม่ดาวซิมเบิงมันหวานบอ
ซิมไปแล้วว่ามันดี
ลูกเป็นบัว
นี่นะครับต่อให้แม่แป้งนะครับ
แบ่งกัน เท่ากันแล้วนะครับ
เข้าแล้ว
จะให้ไม่แป้งก่อน
ไปเดินไปให้แม่แป้งเลย อย่าโยนนะจนเจ้าจะตื่นเสียงดังนะครับ
เดี๋ยวนะ
พี่เดือนแม่สาวเสือสาวรุ่นนี้ต้องกินหลายๆกับพุ่งจะได้ยังไง
อร่อยครับอร่อย
โอ้กินเร็วมาก ของโปรดเนาะ เอาไปล่อใส่ดังมึงใส่ดังมึงใส่ดังมึง
หวานหวานไม่ยาไม่ใช่ป้าย
ใส่ดังใส่ดังมึงใส่ดังมึง
แม่
มันตื่น อดกินของอร่อยเลยครับจันเจ้า
ต้องยาจะแซ่บแซ่บจริง
ของน้องกันเจ้าบอกให้พี่ด้วยที่พี่เก็บไว้อะ
ใช่ครับของจันเจ้าเก็บไว้ให้อยู่นะครับเดี๋ยวไปแกะเป็นเมล็ดเล็ก ๆ ให้น้อง
พี่กหวานมันบัว พี่ยาเจ้าขึ้นหวานเนาะหญิงหวาน
นี่ครับ
ดูไปดูน้องดาว นู่นนะครับ
หวานดีสิ
เชิญเลยครับเชิญเลย น้องดาวกิน
ของสร้าง
<laughs> พี่หน่อยให้กินอยู่นะครับน้องดาว
ฉันบอกแล้วดิของดาวกินได้
ย่านก่อนมันเด้อ
เร็ว
ฮะ
ดาวมาถึงเพื่อนเพื่อนดาวแก่บอล
เอาหน่อยดูนุ่น
ฉันก็บอกเพื่อนแล้วดิลูกดาว
ดู น้องดาวก็ชอบนะครับของพวกนี้
เบื้องหลัง เบื้องหลังข้าวโพดสร้างไงผู้ละ
โอ้พูดแล้วฝาก็
เรามีอ้อยมีกล้วยมีหญ้ากับพริกดวงเดือน
ดาวบอกของดาวบอกอิ่มเลย
เออก็ได้กินอีกแล้ววันก็ได้กินทุเรียนอีกป่ะ
เดี๋ยวให้พี่หน่อยถือไปเอาถือไปให้พี่หน่อยสิ
พี่หน่อยครับ
ให้พี่หน่อยถือไป
ให้เดือนด้วยครับ
โยน ไหนเลย
ให้ผมโยนเลยบอก
มาโยนกันเลยไป
10 นาทีแล้ว
นี่ครับต่อไปเหลือตาพี่เดือนนะครับ
กี่นาทีเหรอ
4 3
เดี๋ยวทั้งหมด ทั้งหมดนะ ดู วันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ
นี่พี่เดือนอยู่ตรงนี้
แล้วก็จะโยนนอนครับ
ขออนุญาตโยนนะครับ
ครับ ลัง เรื่องมาเดียว เดือนก็ชอบนะข้าวโพดชอบมากกินเร็วเลยข้าวโพดเวลากินข้าวโพด จากที่เก่า
กินไปเล่นไปเนาะ ให้กินชิวๆไม่รีบนะพี่เดือน
ไปมันครับ ไปกระทั่ง กลับไปหาเจ้าเลย
เป็นบอกกินช้าๆได้พระเล่มงามกินแบบช้าๆลิ้มรสไปเรื่อยๆลิ้มรสความหวานของข้าวโพดนะพี่เดือน กินเร็วมันกลืนอึกกลืนอึกไง ดูพี่เดือนเรา โยกไม่เลยโยกรัวๆ ดูโอ้ คนเห็นว่ากินขึ้นรอเถอะเลยรอขึ้นหน่องคักๆชมแต่หนุ่มแล้วไปชมสาวๆกันดีกว่า สาวๆจันเจ้า <coughs> โอ้ย ใช้แม่คือหัวหล่อคักแท้ ดู
แซ่บแซ่บเจ้าคือได้ยาดีแถบปลูกของแซ่บ เจ้าคือบ่หายข่อยได้ยาดีจังสิปลูกของแซ่บจังสิแหม
ดู
นี่
อันนี้น้องกินได้นะครับ
ของได้ไม่แป้งกินได้ของมัน เขาเห็นยัง เศษของคนรักกิน ต่อใหม่ ใส่ไม่เปียก
เปียกก็ได้เปียกก็เปียก
เปียกข้าวโพดจักหน่วยไปใส่เหลือแต่เปียก
ว่าจะพื้นที่ของกระจกอยู่
จะปึกเขาดิ
ของกำลังจกอยู่แม่
ไปบอล
เนาะ
ว่าเขาเป็นแม่บอล
ได้ไงไหม
ว่าได้ว่าไปเสือขาว
เอาไปไอ้น้องเป็นเจ้าเด็กเลย
แต่ว่าให้กินแล้วให้ยักกับบริสุทธิ์นอดตรงนั้น
เอาใส่ดังเลยยังไม่ตื่นเนาะเมื่อกี้
เราจะจับกินทุเรียนนะคะมันนี้นะคะ น้อย คำแรกอย่างจ้าจ้าค่ะคือคำที่สองมาเลยเรียนนี่แหละ ไปเลยดิแม่ เดี๋ยวป้าให้วัวอยู่
เจ้าเอ้ย ตื่นขึ้นมากินแนวแสบทำไมเจ้า
เอาว้าว
ซูมดูกล้องอาจจะไม่ชัด
แต่ปัญหากับมือตาดี
อ๋อ รองเท้านอนเพิ่นเนาะ นอน
แล้วก็ดาว
ลิ้นปิ่นอยู่
หิวปะ หิวข้าวโพดบ้าอ้วน
จากคุณพี่ดวงเดือน
เขานี่อยู่
ถวายญาติ
ถือว่าอ้วน
ค่ะ
อิ่มแล้วนะครับดู เพิ่ม ยา
ตอนใดอันประเสริฐขอจงบังเกิดให้กับให้กับ
นู่นยา
ให้กับ
นู่นยา
ดวงเดือน
นู่นกับลุงผมนู่น
ใดขอให้สมดังปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะสาธุสาธุสาธุ
ดูครับดู ดาวอีกบ่ดาว
มือนี่สินค้าคือเขียวดีแท้ล่ะ เขียวทุกอย่างค่ะเขียวทั้งหยาเขียวทั้งกล้วย
ดู โอ๊ยโทษทีครับ ดูเจ้าบ่ตื่นนี่ดีๆนะ ตื่นแน่
การบ่นั้นมันก็ผาติ่ง
ตื่นนะเจ้า
แม่ค่ะเขียว
เดี๋ยวเราไม่กวนแล้วครับเพราะดึกแล้วเดี๋ยวผมต้องไปโยนหญ้าแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ